อันนี้นะครับแล้วพี่รอเรามากกว่าเอาเด็กมาด้วยมาจะได้อันนี้เป็นญาติเด็กเป็นญาติเราไหม
ผมพ่อครับ
โอเคดีเลยจะได้รู้อันนี้เราเป็นอะไรเขาเป็นแฟนนะอาจจะได้เข้าใจพี่หลอดมา ต้องไปพกวิทยุทำไมเนี่ย
ผมเป็นอาสาครับ
ที่ไหน
ไม่ใช่ผมเคยเป็น
เอาบัตรมาแสดงดิ
ไม่ใช่ผมไอ้นี่หรอกครับไม่ได้ตอนนี้ไม่ได้ทำแต่ว่าคือผมทำ
โอเคเดี๋ยวเรื่องวิทยุเรื่องนึงเดี๋ยวผมจะอธิบายให้พี่ผู้หญิงฟังเริ่มนะ
เก่งเรื่องเลยสัตว์เปียกขี้
วันนี้นะครับเจ้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสภ.บางละมุงนะครับได้ติดตามผู้ต้องหานะที่เดี๋ยวพี่มาดูนะอันนี้เป็นหมายจับนะครับ
ไปฟังกันไหมเนี่ย
อันนี้เป็นหมายจับของศาลแขวงพระนครเหนือนะครับที่ 681/2564 นะครับลงวันที่ 10 พฤศจิกายน 2564 นะครับด้วยนายชัยวัฒน์หรือโต ชัยวัฒน์โตนะครับเราชื่อจริงชื่อ
เจมส์ครับ
ชื่อจริง
จริง
เจมส์ชื่อเล่นใช่ไหม
ชื่อจริง
อ๋อชื่อจริงก็ชัยวัฒน์
ชัยวัฒน์นามสกุล
นามสกุล
โตครับ
นามสกุลโตนะ
ดูเลขประจำตัวประชานี้ถูกนะ ถูกนะ
ใช่ไหมใช่เราไหม
ตาข้างนี้ผมมองไม่เห็น
แล้วพี่อาญาช่วยกันดูถูกไหมครับ อายุ 35 ปีถูกไหมครับ เดี๋ยวดูนะอันนี้เป็นหมายจับนะครับด้วยนายชัยวัฒน์โตนะครับซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดฐานฉ้อโกงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งเดี๋ยวพี่
อันนี้ อัน
อ่ะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวฟังเจ้าหน้าที่ตำรวจก่อนนะ
ฟังก่อน ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่บุคคลใดบุคคลหนึ่งนะครับกรณีมีหลักฐานตามสมควรว่านายชัยวัฒน์หรือโตเนี่ยน่าจะกระทำความผิดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ท่านจับตัวนายชัยวัฒน์หรือโตนะครับ
อันนี้เรื่องข้อหาครับอันนี้เรื่องข้อหาอะไรครับ
นี่ผมมาตามหมายนะ อันนี้พี่ฟังสิข้อหาก็คือฉ้อโกงแล้วก็นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
อันนี้ สักครู่นะ สักครู่นะพี่สักครู่นะ
โอเค
เดี๋ยวแป๊บนึง
ครับสักครู่นะ ครับ
ก่อนที่พี่จะให้การผมแจ้งสิทธิ์ให้ทราบก่อนหนึ่งเนี่ยพี่มีสิทธิ์ให้การหรือไม่ให้การก็ได้เพราะ
เดี๋ยว
ครับ
ทำให้การอาจใช้เป็นพยานชั้นศาล
อันนี้พี่มาจากสืบอ๋อครับ
สภ. บางละมุงสองเนี่ยพี่มีสิทธิ์ที่จะพบ
อันนี้
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ทนายความนะครับหรือบุคคล
อัน
ใจเย็น
ซึ่งจะเป็นทนายความ
นี้ผมจะพูดให้ฟังนะพี่
สามเนี่ยพี่มีสิทธิ์แจ้งให้ญาติ
เดี๋ยวฟังตำรวจ
แป๊บหนึ่ง
ทราบถึง
ก่อน
ฟังตำรวจ
การจับกุม
ฟังตำรวจ
ก่อน
ตัวในครั้งนี้ในข้อกล่าวหาเนี่ยพี่จะให้การว่ายังไง
ก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวให้พูด
ว่ามาเลยพี่จะพูดอะไรว่ามาเลย
ว่ามา
คืออันนี้ผมพูดตรงๆนะไอ้คันเนี้ยมันมีคนเคยเอาบัญชีผมไปใช้บัญช
ครับ ก็คือีพี่จะให้การว่าพี่ไปเปิดบัญชีมาธนาคารเหรอ
ไม่ใช่ผมไม่ได้เปิดคือมันมีน้องอยู่คนหนึ่งมันเคยแล้วมันบอกว่า
ครับ
มันมีญาติจะโอนเงินมาให้
ครับ
แล้วผมไม่รู้
แล้วยังไงต่อ
ผมก็แล้วตอนนี้ผมทราบเรื่องมานานแล้วแหละแต่ผมไม่มีเวลาไม่มีเวลาไปดำเนินการ
ไอ้เรื่องบัญชีนี่นะและเดี๋ยวเพิ่งพอเขาบอกว่าจะมีคนโอนเงินมาให้พี่ทำยังไงต่อ
ผมแล้วน้องมันพูดมาบอกว่าผมไม่มีตังค์กินข้าวไม่มีอะไรพี่ผมยืมบัญชีให้แม่โอนตังมาหน่อย
ครับ ยังไงอีก
มันพูดกับผมประมาณนี้แต่
พูดมาเลย
แล้วเราทำยังไงกับบัญชีนั้น
ผมก็ เลยเอาด้วยความที่ใจอ่อนครับผมยอมรับผมก็เลยบอกว่าโอนมาเท่าไหร่บอกว่าพี่เงินผมจะออกแล้วผมไม่มีบัญชีพี่
เราก็เลยเอาบัญชีของเราเนี่ย
เอาแล้วเออแล้วพี่
ที่เปิดอยู่แล้วเนี่ยให้กับน้องคนนี้
อ่ะ ที่ผมใช้ประจำเนี่ยผม
ครับ
ยอมรับผมให้ไป
ครับ แล้วมันมีเงินโอนเข้ามาไหม
มันมีไหมมันมีครับ แต่ผมไม่รู้มันเท่าไหร่แล้วทีเนี้ย
คืออย่างนี้ ผมว่าเป็นชุดจับกุมพี่อย่างนี้ตัวผมว่าไม่ทราบจริงๆคืออย่างนี้เบื้องต้นอ่ะมันมีหมายจับออกมาใช่ไหมครับแล้วผมก็ต้องพาตัวพี่เนี่ยไปพบพนักงานสอบสวนถูกไหมครับ
อันนี้ผมพูดตรงๆนะพี่ ผม แต่ผมอยากอยู่กับลูก พี่ลูกผมต้องเรียนพี่
อันนี้คือมันมีเขาเจ้าหน้าที่เขามีหมายเรียกมาให้เราแล้วถูกไหม
ผมไม่รู้จริงๆเรื่องเนี้ย ผมไม่รู้เรื่องเลย
เข้าใจแต่ยังไงต้องไปคุยกันที่โรงอย่างนี้
ไม่รู้เรื่องเลยแต่ว่าอาจารย์ที่พี่เล่าให้ฟังมาเนี่ยคือ
เดี๋ยวญาติดูนะอันนี้ตำรวจก่อนทำการควบคุมตัวเนี่ยตำรวจอ่ะให้กล้องดูเนื้อตัวร่างกายว่าไม่มีตำรวจคนไหนทำร้ายร่างกายเรานะ
ไม่ได้ทำร้ายหรอก
ไม่มีใครทำให้ทรัพย์สินเราเสื่อมค่าสูญหายเสียหายนะครับเดี๋ยวขอทำการควบคุมตัวนะโอเค
พี่ พี่ผมขออยู่กับลูกก่อนได้ไหม